โอ้เดี๋ยว
บอกว่าป้าบ่ได้จ้ะบ่เงียบออกซะเดี๋ยวจะจับ
นี่ตัวนึงนี่นี่
<laughs>
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้น้องต่ายก็ได้มาหาควายกับไอเอิร์กเนาะมาเลาะหาควายพี่น้องตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นควายน้องต่ายหรือบ่เนาะแต่ว่ามันก็หลายโตนะพี่น้องตอนนี้มันกำลังแมบน้ำอยู่เนาะเดี๋ยวน้องต่ายสิพามาเบิ่งว่ามันสิแม่นควายหรือบ่แม่นเนาะหลังจากพ้นเขาได้มาเลาะหาควายนี่พี่น้องเห็นบ่ควายทางหลังนี่มากับอ้ายเนาะ นี่บอกเอิร์กปลาไต
สบายดีพี่น้อง มาเอิกลาวไต่เด้อ
เดี๋ยวสิ พาพี่น้องมาเบิ่งว่าตะไดจิแมนควายน้องตายเนาะ
ด้านล่างก็เป็นควายเนาะพี่น้อง
ก่อนไปรับส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองอายน้องเฮาในเด้อไปอู้ อู้อู้
โอ้ควายพี่น้องเอ้ย
อู้อู้
อย่าได้อย่าได้เดี๋ยวมันสิตื่น
นี่เด้พี่น้อง
มีบ่ได้ควายเฮาอยู่นี่เนาะ
อยู่อยู่อยู่ บ่ซ่องสิมีควายน้องตายหรอก
บรรยากาศควายพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันอยู่บุ้งเนาะพี่น้องมันแมบน้ำเพราะว่ามันห่อนหลายนี่เห็นบ่ โอ้
อู้ปลาปลาดิปลามันขึ้นมาบ่หลายบ่หลายบ่
เฮ้ย โอ้ไปไม่ไม่เอาหัน
ฮะเอามาสอนเอา
หันนี่ตัวนี้หันมันเงาหันเห็นแตะปากหัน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 เด้หันเด้ ป้าพี่น้อง เดี๋ยวว่าเบิ่งว่าไอเอิร์กสิได้หรือบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเงา ควายมันกิน ฮือไหลเฉย โอ้ไหลเฉยพี่น้องไหลเฉยนี่ นี่ อะไรปลามันเงาเนาะมันสิตาย นี่โอ้คัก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 ตอนนี้มันตื่นงัวตื่นควายเนาะ โอ้พี่น้อง อะไรไปเบิดอะ
โอ้เป็นไง
มึงอย่าก็เห็นปากมันอยู่หั่นนี่ดิแม่นบ่ฮะ บ่แม่นบ่
เอา
นี่
ดีขึ้นมาเลยนะ อ้าวผมรอด้วยครับ
นี่เนาะ ใช่
อันนี้
เออหั่นดิไล่อีแล้วพี่น้อง ปลาดุกว่ะ ไล่บ่ โอ้โอ้ยบ่ได้ซ้ำอันนี้เด้เด้ โอ้เบิ่งว่าไอ้เอิกสิได้หรือบ่ได้เนาะนี่พี่น้อง ป้า
ถือว่าไปเก็บเอา
พูนไอ้เอิกตัวนั้นบักใหญ่นึงพูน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  พูนพูนสม <laughs> มึงแน่ปลานี่
ใจได้
มึงด่าเด้เด้เด้ปากมันฮะ ปลาปลาอู้สองตัวมึงนี่มีแต่ปลานี่ <laughs> อะไร ไปหาเอาดิมาดังคิดไม่ใจฮะ เออจับเอาเบิ่งในตีนี่ เอาเดี๋ยวพูนตัวหนึ่งพูนเห็นบ่ ฮันเน่แม่นบ่ฮะ ป้าพี่น้อง มันอันนี้ มันเหย้านี่เห็นบ่ผู้เป็นสไลด์โตผู้อะไรบ่มีอันนี้เบ้ย
ช่วยเขาอีก
โอ้ยสิขากเนาะ
เออเดี๋ยวจะไปรออีก เบิ่งเด้อผมจ้าง
อันนี้ตัวนึงอันนี้อันนี้บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่ ป้าพี่น้อง ป้า อะไรหมานหมานหมานนี่เนาะ ก็มันจะขึ้นมันเหย้าคุ้ยมันอันนี้เนาะพี่น้อง กูได้เป็นสไลด์โตเด้อเด้อนี่ ป้าท้อง ปลา มึงแน่ปลามันเหย้าคุ้ยนี่แน่นี่มิตรปลานิดนี่ พี่ พี่น้องพี่น้อง บ่มันเหย้าคุ้ย ปลาได้สองโตสามโตเลยพี่น้อง ไอ้เอิร์กเห็นบ่ อย่าพาได้มันหนีได้ได้คุ้ยมาไปเบิ่งเบื้องนั่นท่าน ป้าพี่น้องเอ้ย หันเห็นอีเดียวเห็นอีเดียวนี่ไล่อีเดียวเนาะปลาขะแยงตัวนี้
ปลาเหยาห้วย
เอาเอาแยงมาสอนจังสิหลายๆเนาะ
เฮ้ยเอาใส่ เฮ้ยแต่ที่เป็นเรื่องที่มาลาบ่
สามโต ป้าพี่น้องอันนี้ไอ้เอิร์กตัวนึงไอ้เอิร์กนี่ดิว้ายมันจะตายเดี๋ยวเอาเอาถือคนจะไปเอาเองเจอ
เจอ
โอ้เดี๋ยว
บอกว่าป้า บ่ได้จ้ะบ่เงียบออกซะเดี๋ยวจะจับ
นี่ตัวนึงนี่ นี่ ว้าย
<laughs>
ไปจ้ะ บ่ได้จับไอ้เอิร์ก
บ่เงียบออกสิจับเอาดิ
โอ้พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเด้อ
เอา
เดี๋ยวมาถามมันเอาอีก มิดกูไอ้บัดกูพี่น้องมันสิตายเนาะแบบว่างัวมันอันนี้ได้มันบดมันหลาย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเนาะ
ใจเย็นก่อน
อ๋อพี่น้อง โอ้ ไปเบิ่งเบื่อนั่นเด้อ
ป่วยนี้ผมเจาะเลย
อันนี้พูดพูดเห็นบ่เห็นบ่เห็นแตะปากพูดอยู่กลางพูด นี่เห็นบ่
เฮ้ย
อันนี้อยู่กลางค่ะอันนี้นี่นี่
เออ
แม่นะนี่นี่ขึ้นอีแล้วนี่นี่นี่ขึ้นอีแล้วนี่
นี่ก็วิ่งเนาะ
ขึ้นอีแล้วนี่ โอ้
ปลาควายลงมาก่อนนะ
มืออื่นไปว่ามาเอาอีกพี่น้องมันน้อยมากอีแล้วนี่นี่
โอ้ยไป
โอ้ป้าโคตรร้าย
อันนี้ป้าเอาเนี่ยป้าเอาเอาอย่างกัน
หันหน้าปลาตัวไหนไอเอิร์ก ต้องไปเอาดูนะโอ้ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่มันลอยมากนะผม นี่นอกบรรยากาศยามแรงมาหาเอาปลา
ปลาควายลงเลย
กล้วยมันอันนี้มันกล้วยมันกวนหลายปลามันอันนั้น มันจิตายนี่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 
เออปลาปลา
นี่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 พี่น้องว่าเดาว่าเดาดี
ปลามาไก่กัน
นี่เนาะ นี่เนาะแม่นปลานิดนี่แหละอันนี้ได้อีแหละมึงเนี่ยได้เป็นตัวโตเลยนี่ไอ้เอิร์กตัวหนึ่งมาแม่หายมางุม นี่ไอ้เอิร์กทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยป้าพี่น้องนี่เนาะนี่เด้ไอ้เอิร์ก อันเด้เด้เด้
เฮ้ย
อันเด้เด้เด้ฮะมันหมดโลกอีกเด้
ไปมาไกลก่อน
เออ
ถ้ามีเฮหลายๆเลย กุย <laughs> นี่ก็วิ่งกุยอยู่ด้วยดิ
เอาไปเอาไปอันนั้นเอา
เดี๋ยวไปมาไกล
เอาไปล้างแช่ไว้เอิ้งๆเอา ก็มีแต่ปลานิดว่ะน้องตัวนี้ เด้เด้เด้เออกินดีเนาะ แล้วไปสิเอาอีกเด้อนี่พี่น้อง มาเอาปลา <laughs> ควายมันกวน มิ้นเป็นมิ้นไป อ๋อตัว นี่ตัวบางอย่างนี่ได้บ่ได้โอ้ นี่เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ อ๋ออยู่เนาะ ม่วนเลยมาหาควายก็เห็นปลา นี่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดมันขึ้น เห็นบ่
เป็นจอมบ่ได้
แน่ใจบ่นี่ดิตัวหนึงไอ้เอิร์กให้เฮ็ดแต่ปากมัน
แม่บ่ เดี๋ยว
อย่า โอ้โห
กุ้งก็หลายเป็นหลายเนาะ
พงนี้ดิบ่ ปะปะ มันเศร้าขึ้นเลยแหละผู้ควรไปเบื่อน้ำเบื่ออ่ะ เอาควรไปเบื่อน้ำเบื่อพี่น้อง
เออเออลงมาแล้ว
มาได้อังมาเอาบ่
เจ๊เอาบ่ได้ดอก
<laughs> มิ้นมิ้น
นี่น้ำบ่ว่าจะได้ขยันนี่นะ
ผู้มึงเนี่ยหนวดหันจะเป็นหนวดอีหยัง
ยิ้มกุย
อืม ไปละเงื่อนไม่รู้ปุ่นเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว มึงเนี่ยพี่น้องมีแต่ปลาเห็นแต่หนวดมันผู้มึงเนี่ยติดตัวน่ะ เนาะโคตรลายเลย เดี๋ยวน้องตายสิพาไปเบิ่งเนาะว่าได้ปลาจักโต
จ้ะสวยมาก
ได้ปีกเนี่ยได้มาได้ <laughs> แก้มเบียร์สลองไหลเก่าลาย นี่เนาะ ใช้ไอ้เอิร์กปลาเฮา นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งปลาพี่เนาะ ไอ้เอิร์กเอาเขาบ่รถ นี่ไหลจักโตด่ะ นี่ได้สามตัวเนาะ นี่พี่น้องได้ปลาสามตัว นี่โอ้
ปลานี่ได้
มีแต่ปลานิล
ได้ขอโทษ
ปลาดดก็ได้
อีกตัวนึง ออกเคลื่อนมาจาก
อืมบ่ออกดอก โอ้หมานหมานหมานเด้อ นี่เนาะ ปลายดัง โอ้พี่น้อง อ๋อเบื่อนะแห้งสิบ่อันนั้นลายปะโถบ่เออ หน้าที่ปลาปลาง่ายใหญ่ขึ้นเนาะ
ปลาอันนั้นบ่มีเนาะปลา
มีแต่ปลานี้เห็นดิ ให้มันลงมาอีกละ มาได้อังไปบ่มาเอาอะได้
แบ่งเอาไปมันหนึ่งนะ
อืม อืม เห็นอีกแล้วบ่ เออเห็นอีกแล้วเนาะ ผมเห็นแต่อันนั้นมันมันอยู่เลิกลาย
เดี๋ยวพี่น้องตัวนี้ปลาเนี่ย
นี่ปลากระแยงเนาะ
โอ้ตัวบักใหญ่ตัวนั้นบ่ได้จ้ะ โอ้มันเอาไปกลางบ่ได้มันเป็นหวัดละ
อันนี้จ้ะ
ปลาอย่าง
คอยว่าเอาแยงเนาะมาสอนเอาเนาะ ไป ไปพี่น้องพ่อแหละ
ไปเก็บหนีบ่
โอ้ยมาเพาะอีกแล้ว หามอันนี้มาอีกละ
ใจจ้ะ
ฮะ
ใจจ้ะ
มาเอาปลาเนี่ยพวกนี้ที่ปลาขึ้น
ปะ
เออมานิ่นขึ้น
แล้วก็มีกุยเบิ่งบ่เป็น
เออวิ่งกุย ไล่ไล่ไปทะไล่โตล่ะ
ป้าบ่
แม่นปลานิ่น
หากว่ากูว่ามึงเอาพวกอะไร
ปลา มึงในตี้มันขึ้นหันทาเอาอยู่
เอ
ปลานิ่นบอกเขามาเอาเด้อ
อ อ่ามันมาแต่ใจเลยป่าเฮ้ย
ห่วยจักแล้ว เอาว่ามือปิ
ไผป่าฮะ
เอาให้แล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
เอ้ยรู้กับวะ
ฮะ
ปันกันปันกันมือปิ
กูว่ามึงเบาเด็กหัวแก่นดีบ่เด้
เดี๋ยว
เอา
เอ้ยตายขอบใจขอบใจ
เออเลยเอาเอาปีกิน
โอ้ยเฮ้ย
เราเลย
มาที่นี่ไผคนมาเอาเฮ้ยหา
กุยด้วย
หมูมีไผแล้วมันคั่วไอ้มันอันนี้มันมันโดดลาย ถ้าอยากไล่มันเยี่ยงเอาโหลดบ่แรง
เออ อืม
ที่ผู้ มึงในตี้เห็นแต่หัวมันอยู่อันน่ะผู้มันบ่มีแง่ง
เพราะว่าซีโร่พยายามวิ่งกุยเลย
บ่ลงหรอกบ่ลงหรอก
ลงจะได้ทำล่ะ
ไปไป
ทำจะเล่นกันเออลงก็ยาเนาะคุยก็ยา
ไปไปไอ้เอิ๊ก เอามาปีงกินเด้อ
กูก็บ่
ไป
อ้าเนาะเฮ้ย มันมาจากไหนเนาะป่านี่เนาะ
เฮ้
มันมาจากไหน
จักแล้ว เอาให้เราเนี่ยปลาขะแยงค่ะให้เรามาเติมกันเอาเอา มาเอาปลาขะแยงนี่
เอาให้เราวัดนี่เลยเป็นยังวะ
เออเอาให้เราบ่ทันก็ได้
เอาลูกเอา
เอาเอาเอาเบิดโดดซะขอยบ่มีแนวกินกะย่าง
อืมบ่ไปละเฮ้ย
เอาแล้วเจ้านะ
ก็เอาละเว้เนี่ยละเว้
เอาโลดเอาโลดอ่ะ
อื
เอาแล้วใส่
มขอบใจเด้อลูกเด้อ
ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจขอบใจ
เอาพอดมาหนึ่ง
เออเอา
พอดพอด
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ฮอนฮอนแอลก่อน
ฮอดแล้ว
ไปพอรถก็มีตัวหนึ่ง
ฮอนแอลฮอนแอลบาทหนึ่งจะเอาเงินให้ห้าสิบพัน
ขอบใจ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 โชคมันเด้อ
พอดก่อนสิเอาเงินให้ห้าสิบพันนี่
เลยเลย
ขอบใจขอบใจบ่อยที่บ่
เออให้เอิร์กผ้าพอดจักหน่อยนี่ เอาให้แล้วเบิดแล้วบ่เอิร์กเบิดสโตแล้วบ่
ขอบใจขอบใจไม่ยากเด้อ
จ้า
โชคให้มันถือเลขถือเบอร์เด้อ
สาธุเบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้งปลาก่อน
ถือเลขถือหวยเด้อ
โอ้ได้สามตัวเลยเนาะ
เออสามตัว
เสือไม่ให้จะได้กินน่ะ
หวยปิ้งนะเฮ้ย
โอ้ เอาพอนใครจากไรเงินพอน พอนแนวนี่
พอดบ่
เออ พอนมาสองมือตี <laughs> เอาพอนพอน เออ
พอดเดี๋ยวไปเนี่ย ว่า
พอนอีก
ว่าจะไหน
<laughs> เออ
เขาสอนว่าเป็น
เอาเอามาเอาเงินมาเลย
พอใจ
เอาร่างบ้านคนเก่งหาบ หาบเขาไปฟัดเขาคู่มือคู่มือนี่พ่อแล้ว <laughs> เอิร์กจับเงินมาให้แน่เอิร์กเลยจ้ะ
เอาน้องไปว่า
เอาพอดก็เอิร์กจ้ะเอิร์กจะฟ้าพอดเอิร์กจะฟ้าพอดพอดก่อน
โอเค
เอาพอดพอดเดี๋ยวจะเอาเงินใบบาทให้ โอ้ เนี่ยบ่รับเนาะ
บ้าบ่เป็น
ยังดีอยู่
อ่ามันยังเขาลูกเอ้ย
พอดอีกก้อนบาทหนึ่ง
พอใจละ
พอดคือเก่า อ้าว โอ้ <laughs> เอา เมื่อหนาเอาอีก
ขอบใจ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 
จ้าอวยพรในอยตี้
เออให้โชคให้มานเด้อให้ถือเลขถือหวยเด้อลูกเด้อ
สาธุ
เลยเลยเลยใจเด้อ
เออให้ให้มูเจ้าห้างมูเจ้ามีมูเจ้าขึ้นมูเจ้าเกินเด้อ
จ้า
สร้างลูกปุ๊กขึ้นไปบ่ให้ข้ามาบ่ให้ของเด้อลูกเด้อ
โอ้ยสาธุ
เลยเลย
เออให้โชคให้มานโชคโชคโชค
ไปไป สาธุ
อืมโชคโชคลูกเด้อมาแรกนี่
บอกให้ยอดวิวได้
ตา ขอให้ สมความปรารถนาที่แม่อูเพิ่นเบาเด้อพี่น้อง
เออ
เอ้ยอยากถึงได้หกตัวบ่
โชคโชคโชค โชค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 
โชคโชค
โอเคโอเคจ้า เมื่อนาใช้พอดอีก เดี๋ยวสิเอาใบบาทมาให้
ไปก็ได้แม่อูเดี๋ยวเด้อ
เออขอบใจขอบใจ
เลยเลย
โอ้แข็งแห้งขนาดได้
เดี๋ยวนี้แห้ง
อาจารย์เจ้าจักปีก็
แปดที่ไป
โอ้แปดสิบปลายปีเลยพี่น้อง
โตต่อไปถ้าเขาบ่ออกกำลังกายแห้งบ่นี่แหละก็เราบ่ย่างเนาะ
แปดห้าแปดห้า เฮ้ย
โอ้
เราบ่ย่างบ่นักเต๋อมือเช้าลูก
มือเช้าลูกขึ้นนี่คอยหอดบุ้งพูด
บอ
แต่เพื่อน
โอ้
บ่ได้อยู่เฮือนดอกก็
ดีดีดีมันจังแข็งแห้ง
หาบ้าน
ขึ้นอีกแล้วว่าจับปะ
ซ้ำคอยนี่มู่นั่งมิตรบานเนี่ยนั่นมิตรบานเนี่ยนี่
เออแม่นน่ะนะ
คอยบ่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 คอยบ่เป็นหยัง
แม่นอีแม่อีพ่อคือกันแหล้วย่างบ่ได้ออกกำลังกายเลย
เอาเบิ้งหาบขึ้นอยู่วะน่ะ
เพื่อน
เอาเบิ้ง
บ่ขึ้นเสียใจเฮ้ย บ่ขึ้นได้สิหามมาหอดเฮ้ย
โอ้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า นี่
ป้าโถ
ว่าอย่างแน่
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ของพ่อไปแจะดอกนี่ ไป
ไปไปไป
ไปเมื่อเมื่อไป
จ้า
โชคดีโชคดี
ไปไป เอาบายบายในตี้เห็ดบายบายพี่น้องในตี้
บาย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 
เออ
บาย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 
<laughs> หาคือมือนะพี่น้องเพิ่นมาหาเขาเนี่ยนี่คือมือในตี้ย่างก็บ่ใส่เกลือเพื่อสิหอนเทื่อน มามาแบเอาอีกแล้วพี่น้อง นี่
จะไปให้พวกนะเขากินเนี่ย
เอาไปให้พวกพ่นเขาเผาบาดนี่ นี่ไอ้เอิกตัวนึงไอ้เอิกเห็นแตะปากพี่พี่พี่ ว้ายพี่น้องได้สองตัวอีกแล้ว อันนี้มันขึ้นมาอันนี้ได้ใกล้ๆนึงอันนี้เห็นบ่เด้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 
ได้ นี่บ่
เออพูนพูนพูนอันนี้นี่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  พี่น้อง <laughs> มิ้นกุยคักๆมึงบาดดิเอ้าเฮ็ด ไล่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ คักคักคัก อ๋อพี่น้อง อะไรมีแต่ปลานิดเนาะ
พี่จะว่าโลเท่าไหร่ตัว
แน่แต่ว่า เบิดเลยละไปไป บ่ได้อังมาเนี่ยค่ะสิละ โอ้ <laughs> ตอนจีมากกับมาแบนะพี่น้องตอนนี้กะสิได้เมื่อเลยแหละเพราะว่าปลาก็เอาให้แม่แม่เฒ่าแน่สามโตแล้วก็ไล่สองโตเนาะไล่สองโตสิเอาเมื่อปิ้งให้พวกคนเขาซอยกินพี่น้องเพราะว่าปลาเนี่ยมันราคาแพงนะ ไล่ซ้ำนี่ก็โอเคถือว่าโชคดีพี่น้องว่าตอนนี้น้องตายสิเมื่อเลยเด้อเพราะว่าน้องตายมาเบียกน้อยหนึงเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงสมีเด้อบ่อยากให้เอิร์กเพราะว่ามันมินกุย <laughs> พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงสมีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองอายน้องเฮาเด้อบ๊ายบาย